สวัสดีเด็กๆ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ สัปดาห์นี้มาเรียนรู้ในหน่วยกิจกรรมที่มีชื่อว่า ประสาทสัมผัสทั้ง 5 สำหรับวันนี้กิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ คุณครูมีเสียงสัตว์มาให้เด็กๆได้ฟังนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ เอ๊ เสียงอะไรคะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าเสียงนี้คือเสียงของสัตว์ชนิดใดคะ อะไรนะคะ เสียงช้างนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ เรามาฟังเสียงถัดมากันเลยนะคะ เด็กๆคิดว่า เสียงนี้คือเสียงของอะไรคะ ช่วยกันตอบหน่อยค่ะ อะไรนะคะ หมูนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ เรามาฟังเสียงถัดมากันเลยนะคะ อะไรนะ เด็กๆคิดว่าเสียงนี้คือเสียงของสัตว์ชนิดใดคะ อะไรนะคะ ติ๊กตอก เก่งมากค่ะ คือเสียงของเป็ดนั่นเองจ้า เยี่ยมจังเลยค่ะ เสียงถัดมาคือเสียงของอะไรนะ มาฟังกันเลยค่ะ ว้าว เด็กๆคิดว่าเสียงนี้คือเสียงของสัตว์อะไรคะ ปิง เก่งมากค่ะ วัวนั่นเองจ้า เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เสียงสุดท้ายแล้วตั้งใจฟังดีๆนะคะ ว้าว ว้าว เด็กๆคิดว่า เสียงนี้คือเสียงของสัตว์ชนิดใดคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ม้านั่นเองค่ะ เก่งจังเลยจ้า เด็กๆ คะ เด็กๆ ได้ฟังเสียงสัตว์ไปแล้ว คุณครูจะบอกเด็กๆว่า เราใช้ประสาทสัมผัสที่เราได้ยินได้ฟังนั้นได้แก่อะไรคะ หูนั่นเองค่ะ เก่งจังเลยค่ะ หูเป็นส่วนหนึ่งในประสาทสัมผัสทั้ง 5 ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเริ่มเรียนรู้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เชิญจ้า
สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยประสาทสัมผัสทั้ง 5 Five Sense ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ คุณครูมีคำถามจะมาถามเด็กๆด้วยล่ะค่ะ
เด็กๆใช้อะไรในการมองสิ่งต่างๆคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก
เราใช้ตาในการมองดู Look มองดู เราใช้ตาในการมองสิ่งต่างๆ เราใช้ตาในการอ่านหนังสือ เราใช้ตาในการดูทีวี เราใช้ตาในการส่องแว่นขยาย เราใช้ตาในการมองดูส่องกระจก
เด็กๆใช้อะไรในการฟังเสียงคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก
เราใช้หูในการฟังเสียง Listen ฟังเสียง เราใช้หูในการฟังเสียงอะไรบ้างคะเด็กๆ อย่างเช่น เสียงเพลง เสียงดนตรี ใช้หูในการฟังเสียงเวลาพูดคุยกับเพื่อนๆ ใช้หูในการฟังเสียงเครื่องดนตรีที่กระทบกัน เช่นเสียงกลอง ใช้หูในการฟังเสียงนกร้อง หรือสุนัขเห่า
เด็กๆใช้อะไรในการดมกลิ่นคะ อะไรนะ
เราใช้จมูกในการดมกลิ่น smell ดมกลิ่น เราใช้จมูกในการดมกลิ่นต่างๆ อย่างเช่น กลิ่นหอมของน้ำหอม กลิ่นหอมของอาหารหรือผลไม้ต่างๆ กลิ่นหอมของดอกไม้ หรือแม้กระทั่งกลิ่นเหม็นของขยะ
เด็กๆใช้อะไรในการลิ้มรสชาตินะ อะไรเอ่ยนะ
เราใช้ลิ้นในการชิมรสชาติ taste ชิมรสชาติ มีรสชาติต่างๆมากมาย เช่น รสหวาน sweet รสหวาน เด็กๆคิดว่ารสหวานได้มาจากอะไรคะ เอ๊ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ น้ำตาล ต่อไปนะคะ รสขม bitter รสขม เด็กๆคิดว่าอะไรบ้างนะที่มีรสขม เช่น กาแฟ ต่อไป รสเค็ม salty รสเค็ม เอ๊ะ อะไรบ้างนะที่มีรสชาติเค็ม เด็กๆลองคิดดูสิคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ เกลือมีรสชาติเค็ม ต่อไปเป็นรสเผ็ด spicy รสเผ็ด เด็กๆคิดว่าอะไรนะที่มีรสเผ็ด ถูกต้องค่ะ พริกนั่นเอง ต่อไปเป็นรสเปรี้ยว sour รสเปรี้ยว เอ๊ะ อะไรนะที่มีรสเปรี้ยว ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่แล้ว มะนาวนั่นเอง
เด็กๆใช้อะไรในการสัมผัสสิ่งของคะ อะไรนะ
เราใช้มือในการสัมผัสสิ่งของต่างๆ touch สัมผัสหรือแตะ เราใช้มือในการสัมผัสสิ่งของต่างๆ อย่างเช่น เวลาเด็กๆเล่นของเล่น เวลาเด็กๆจับของเล่น เด็กๆก็ใช้มือในการสัมผัสใช่ไหมคะ เด็กๆลองหลับตาและสัมผัสของเล่นดูสิคะ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร นิ่มหรือแข็ง เรียบหรือขรุขระ ต่อไปเด็กๆใช้มือในการสัมผัสตุ๊กตา กอดตุ๊กตา เอ๊ะ เด็กๆคะ ตุ๊กตาเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงคะ แข็งหรือนุ่มคะ เด็กๆลองสัมผัสดูสิคะ นอกจากนี้เด็กๆยังใช้มือในการสัมผัสสิ่งของทั่วไป ใช้มือในการทำกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่น สร้างกองทราย เด็กๆเคยเล่นทรายไหมคะ ทรายมีลักษณะเป็นอย่างไรคะ เอาละค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เราเรียนรู้ประสาทสัมผัสครบทั้ง 5 แล้วนะคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปทบทวนกันอีกรอบนะคะ
เรารับรู้สิ่งต่างๆผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 ได้แก่ ตา หู จมูก ลิ้น มือค่ะ ตา รับรู้เกี่ยวกับวัตถุต่างๆ ภาพ แสง สี ตัวอักษร ด้วยการมอง หู รับรู้เสียงจากการได้ยิน จมูก รับรู้กลิ่นจากการดม ลิ้น รับรู้รสชาติจากการชิม มือ รับรู้ได้จากการสัมผัสสิ่งของต่างๆ เมื่อเรารับรู้ด้วยประสาทสัมผัส จึงทำให้เราเกิดการเรียนรู้ได้ดีขึ้น ที่สำคัญเราต้องหมั่นดูแลรักษาอวัยวะรับสัมผัสนี้ด้วยนะคะ ก่อนที่จะจากกันไป เด็กๆอยู่ที่บ้าน อย่าลืมทบทวนความรู้ต่างๆนะคะ ทบทวนอย่างสม่ำเสมอ แล้วเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ